เก็บซ้ำน้อยเบ็ดเป็นตับ โอ้เบ็ดเป็นตับเลย2 3 4 5 6หน่วย
ว่าเอามา
ไฟอันของเราก็พอเลยเกี่ยวไม่ปือที่ ของเราไฟพอแต่ว่าอะไร ลำโพงมิ้นเลยประมาณเลย <laughs> มันสุดแขนเลยน่าว่าไม่เต็มแบต
คิดอย่างว่ากัน เร็ววิทย์ยิงตะกดร้อยล็อกไปเลยกดร้อย
ล็อกไว้สักประมาณ4-5 ประมาณนี้
อ่า